สวัสดีค่ะ เจอกับแม่หมอช่องปิ่นแก้ว Tarot936 นะคะ ก็จะมาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อรักที่มีประเด็น ไม่ได้คุยกันนาน มาแอบส่องความรู้สึกของเขากันนะคะ แม่หมอจะเน้นย้ำเสมอนะคะว่าเป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อย่านำไปตัดสินใดๆนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อย่านำไปตัดสินใดๆนะคะ ฟังเล่นๆแล้วกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรโห10 ดาบ เจ็บปวดค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนโดนแทงข้างหลัง รู้สึกเจ็บ เจ็บนะคะ ตอนนี้กำลังปรับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกปรับสมดุลนะคะ ว่าเขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาต้องการอะไร เขาหันกลับมาอยู่กับตัวเอง มามองความรู้สึกของตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่ ตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรต้องการอะไร อยากเจอค่ะ อยากพาคุณไปดื่มไปเที่ยวไปเฉลิมฉลอง ไปเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ รู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็อยากเจอคุณมากค่ะ อยากพาคุณไปเที่ยว ตอนนี้ก็หันไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โฟกัสในเรื่องของการงานค่ะ เก่ง คนคนนี้เก่งเฉลียวฉลาดนะคะ มีไฟในการทำงาน 6ถ้วย ก็เป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละค่ะ คนรักเก่า คนในอดีต คนเก่าๆจะวนกลับมา เพราะอะไร เพราะในนั้นมันยังมีความรู้สึกรัก ความผูกพัน ความผูกพันนี่มันตัดยากนะคะ อย่างอื่นเนี่ยง่าย แต่ความผูกพันเนี่ยยากกว่าจะตัดได้ ลืมได้มันยากนะคะ เพราะเขาคิดว่ามันเป็นความผูกพัน เขาก็เลยรู้สึกคิดถึง ห่วงอะไรประมาณนี้นะคะ7เหรียญเขาก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะว่า จะเป็นไปยังไง เขาก็รอดูอยู่ค่ะ รอดู Lovers ขอปิดก่อนนะคะ ก็รักแหละ รักปรารถนาในตัวคุณ เห็นไหมคะ คลั่งไคล้หลงไหล เพราะคุณอะ ดูดีมีเสน่ห์เหลือเกิน เขาอาจจะหลงในเรื่องของ18บวก ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ในเรื่องของวัตถุกายภาพของคุณนะคะ เห็นไหม9เหรียญ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่รักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง มีเขาก็ได้ ไม่มีก็ได้ เพราะคุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก คุณมีความสุขกับตัวเอง รักอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ คุณกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และทีนี้เขาก็เลยวิ่งตามคุณนะคะ เห็นไหมคะ พอเราไม่ได้โฟกัส ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้วิ่งตามความรัก เขาก็จะวิ่งตามมาหาเราเองค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะคะ The Fool เป็นคนที่รักอิสระชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้แต่คุณเองคุณก็เป็นคนที่รักอิสระเหมือนกันนะคะ หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไม่แน่นะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ หรือไม่ก็คุณจะเดินทางไปหาเขา เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนค่ะ บางท่านบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทาง นะคะ ย้ายที่ทำงานย้ายบ้านก็ได้เนาะ เขามองว่าคุณมีความเป็นแม่สูง เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตาโอบอ้อมอารี มีความเป็นผู้ให้นะคะเป็นแม่ของลูกเขาได้อะเห็นไหมคะ คุณเป็นแม่ของลูกเขาได้นะ เป็นผู้หญิงที่ดูดี แต่งตัวดี มีเสน่ห์ แถมยังจิตใจดี มีเมตตาอีกนะคะ เดี๋ยว คนคนนี้ เขาเสียใจนะที่เขาเดินหันหลังออกมาให้กับคุณนะคะเขาเสียใจ แล้วบางทีไม่แน่พลังงานอาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าก็ได้ คุณจะเดินออกมาจากอดีตที่มันเจ็บปวดด้วยก็ได้นะ เรามาแอบส่องความรู้สึกเขา แต่คุณเดินหันหลังให้แล้วล่ะค่ะ คุณเดินออกมาแล้วเห็นไหมคะ คุณนิ่งๆเฉยๆ คุณปล่อยวาง คุณนิ่งๆเฉยๆ คุณปล่อยวาง คุณไม่ทำอะไรแล้วเห็นไหม แต่เขาสิคะ เขาอยากจะมาขอโอกาส อยากจะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสค่ะ คิดได้แล้วเนี่ย เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งฉลาดเรียนรู้ได้ไว แล้วยังไงต่อคะ เห็นไหมคะ เหงาเบื่อตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกเหงา อยากง้อ อยากขอโอกาส อยากขอความเห็นใจจากคุณนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย รู้แล้ว แอบส่องแอบมองค่ะ คนคนนี้แอบส่องแอบมอง มีโลกส่วนตัวสูง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะเนี่ย แอบส่องแอบมองคุณด้วยนะคะ เนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์ เดอะสตาร์ เป็นคนมีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดัง อาจจะมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลก็ได้นะคะ คุณนะ เป็นที่รู้จักเป็นในวงสังคมของคุณ เป็นที่โดดเด่น มี sex appeal สูง หุ่นดีหน้าตาดี ผิวพรรณดี มีเสน่ห์ด้วย เห็นไหมคะ เนี่ย Devil เนี่ย คุณมีเสน่ห์หนักมากเลยนะ ช่วงนี้แม่หมอขอปิดก่อนนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เขาหลงเสน่ห์คุณมากค่ะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เห็นไหมคะ Devil คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคุณความมีเสน่ห์อ่ะ เขาแอบส่องแอบมองคุณ เขาบอกว่าช่วงนี้คุณน่ะ รู้สึกว่าดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ อยากง้อ อยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะหนึ่งถ้วยนี่อยากเข้ามาแน่นอนเลย แล้วยังไงต่อ แอบส่องแอบมองค่ะ คนนี้อายุน้อยกว่าชัวร์เลยอ่ะ เนี่ย แอบส่องแอบมองค่ะ แอบส่องแอบมอง ถ้าหากว่ามีช่องทางในการ ติดต่อสื่อสาร หรือว่าเขาอาจจะเอา เฟซปลอมมาแอบส่องคุณก็ได้นะคะเนี่ยถ้าหากว่ามีการบล็อกปิดกั้นอะไรกันไปแล้วเขาก็แอบส่องแอบมองคุณนะคะส่องซะเหลือเกินส่องบ่อยมากเลยคนคนนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วเขามีข้อความอะไรฝากมาบอกคุณบ้างคะมาดูกันค่ะว่าเขามีข้อความอะไรฝากมาบอก เขาบอกว่าฉันมีภาระต้องรับผิดชอบเขาบอก แล้วยังไงต่อคะคิดถึงแอบส่องทำอะไรอยู่นะเห็นไหมตรงกันไหมคะเนี่ยคิดถึงเขาแอบส่องคุณอยู่ค่ะเนี่ย ความรักไม่เจ็บหรอกความผูกพันต่างหากที่เจ็บเห็นไหมคะ ไพ่ <laughs> เนี่ยมันเป็นความผูกพันมันเป็นความผูกพันแม่หมอบอกแล้วมันเป็นความผูกพันเนี่ยกับไพ่ใบนี้เนี่ย ความรักมันไม่เจ็บหรอกแต่ความผูกพันนั่นแหละมันเจ็บนะ เขาบอกว่าเขาฝันร้ายเห็นไหมคะเขาฝันร้าย อยากเดินทางไปหาคุณนะเห็นไหมเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะเห็นไหมคะใจจะขาดและคิดถึงมากนะอย่ารีบไปไหนนะรักมากรู้ไหมเขาบอกเขารักคุณมากเลยนะเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณหายไปไหนใบสุดท้ายนะคะคอยดูโชคชะตาจะพาเราไปถึงไหนฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน คอยดูนะเขาก็จะคอยดูว่าคุณและเขาโชคชะตาจะพาไปถึงไหนรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อยังไม่จบง่ายๆนะคะเนี่ยเขาจะมีการ take action แน่นอนเลยเขาจะมาขอโอกาสแอบส่องแอบมองอยู่รอดูสถานการณ์อยู่ว่าจะเอายังไงตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บมากเจ็บปวดเหมือนโดนหลอกโดนแทงข้างหลังอะไรประมาณนี้นะคะอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอยากจะเดินทางมาหาอยากจะพาคุณไปเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แต่โฟกัสในเรื่องของการงานนะ เขาก็มองคุณว่าคุณอะรักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมีความเป็นแม่อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกของเขาอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นรักครั้งนี้ใหม่อยากจะเริ่มต้นใหม่เพราะว่า คุณอะเป็นดาวดวงเด่น เป็นคนที่มีเซ็กแอปเพรียวหุ่นดีหน้าตาดีผิวพรรณดีมีเสน่ห์เหลือเกินช่วงนี้แอบส่องแอบมองทุกช่องทางเลยนะคะนี่คือ ความรู้สึกของเขาคนนั้นเรามาแอบส่องเขานะคะรักที่มีประเด็นรักที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้เขารู้สึกยังไงก็นี่แหละค่ะคือความรู้สึกของเขา ในเวลานี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะสำหรับแรนดอมนี้คลิปนี้แม่หมอฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันแรนดอมหน้านะคะสวัสดีค่ะ